สวัสดีครับผมอาร์ต9 Go นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าสีของรถป้ายแดงนะครับเป็นยังไง นะครับที่เขาเรียกว่ารถป้ายแดงเนี่ยไม่ต้องขัดอะไรมากมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ภาพที่ทุกท่านได้เห็นนะครับอันนี้คือเป็นสภาพสีของรถป้ายแดงนะครับป้ายแดงเลย นะครับ ดูจากสภาพนะครับ อันนี้คือสีที่ปกติจากโรงงานเลยนะครับมันจะมีคลื่นค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเวลาภาพที่สะท้อนเนี่ยลองสังเกตจากหลังคานะครับ มันจะมัวมัว นะครับ นะฮะ อันนี้ก็คือสภาพพื้นผิวนะครับของรถป้ายแดงนะครับ ถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องขัดสีเพื่อปรับสภาพผิวหรือเปล่านะครับอันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของรถนะครับต้องการ แบบไหนมากกว่านะครับสภาพสีแบบนี้นะครับสภาพสีแบบนี้นะครับ ก็สามารถทำให้รถเงาได้ นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่เงานะครับคือถ้าดูไกลๆเนี่ยมันก็เงานะครับเดี๋ยวผมพา ดูออกไกลๆ นะฮะเห็นไหมครับ มันก็เงานะครับ ดูไกลๆมันก็เงาเนาะ เห็นไหม พอดูไกลๆมันเงานะฮะแต่พอเวลาเราเจาะสเกลเข้าไปใกล้ๆนะครับเวลาเราเจาะซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะแบบนี้นะฮะ เราค่อยๆซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะเห็นไหมครับ ว่ามันก็ยังมีคลื่นอยู่เห็นไหม คงจะตอบคำถามแล้วก็แก้ข้อสงสัยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านที่ inbox เข้ามาสอบถามผมนะครับว่ารถป้ายแดงเนี่ยจำเป็นต้องขัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ดูกันนะครับให้ภาพมันเป็นตัวฟ้องเนาะ ดู นะฮะอันนี้คือภาพอันนี้คือ สีเดิมๆนะครับของรถเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ฝั่งที่เรายังไม่ปรับอะไรเลยเนาะเดี๋ยวมาดูฝั่งที่เราปรับแล้วนะครับ เห็นอะไรนะครับ ลองสังเกตนะครับว่าหลังคาเนี่ยจะค่อนข้างคมชัดขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีคลื่นอยู่นะครับแต่ก็ยังมีคลื่นอยู่นะครับแต่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือโดยรวมมันก็โอเคนะครับเห็นไหมครับ ฝั่งนี้คือสีเดิมเนาะ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้คือ ฝั่งที่เราขัดปรับแล้วนะครับเห็นไหมครับ ความคมชัดของภาพก็จะมีมากกว่านะ ความคมชัดของภาพมีมากกว่านะครับมันเลยทำให้รถดูใสดูเงากว่านะครับนั่นเองนะครับ อันนี้คือ เดิมเดิมป้ายแดงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งคัน นะครับอันนี้ผมก็ขัดมาเยอะแล้ว นะครับ นะครับ อันนี้ผมว่าขัดแล้วฝั่งนี้ผมก็ขัดแล้วนะ จำภาพไว้นะครับ ฝั่งนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันจะสะท้อนภาพได้ดี ดีกว่าฝั่งนู้นอีกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้เรายังขัดไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะต้องขัดละเอียดเพิ่มอีกนะครับอาจจะมีริ้วๆเวลาขัดก็จะมีเหลือริ้วๆบ้างบางๆนะครับแต่การสะท้อนของหลอดไฟเห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะต้องคมกว่านี้แน่นอน นะครับอยู่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนการขัดปรับผิวอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นะครับนี่คือที่ปรับแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่ยังไม่ปรับ ปุ๊บ น่าเห็นแล้วไหมครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ภาพมันก็ได้บอกแล้วนะครับว่า ทำไมเราจึงต้องขัดปรับสภาพผิวให้กับรถลูกค้าทุกๆคันที่เข้ามารับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกอะไรนะครับคือส่วนตรงนี้นะครับ แล้วเราจะบอกว่ามันจะเป็นการลบผิวส้มหรือเปล่าหรือเป็นการขัดปรับผิวจริงๆแล้วผมจะให้นิยามแบบนี้ครับการขัดลบผิวส้มหรือการขัดปรับสภาพผิวไม่ว่าจะเป็นการขัดหยาบขัดละเอียดนะครับมันก็คือการขัดปรับสภาพผิวทั้งหมดนะครับมันขึ้นอยู่ว่า ผู้ให้บริการกับผู้รับบริการนะครับตกลงกันที่ประมาณไหน นะฮะสโคปงานประมาณไหนนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เวลาทำเท่าไหร่ผลงานออกมาจะเป็นแบบไหนนะครับคือสิ่งที่ ผู้ให้บริการและผู้รับบริการนะครับต้องทำการตกลงกัน นะครับ พอทำตามตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็ทำงานนะครับแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้าและให้ลูกค้าตรวจสอบนะครับ การจะเราจะบอกว่าปรับผิวส้มหรือไม่ปรับหรือจะขัดอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่ามันก็คือการขัดปรับสภาพผิวทั้งหมด นะครับ ดีไม่ดียังไงก็อยู่ที่เราให้ความรู้ความเข้าใจกับลูกค้านะครับให้ลูกค้าเข้าใจในงานของเราก็เพียงพอแล้ว นะครับ ก็เพราะว่า ในงานแต่ละงานนะครับความแตกต่างมันก็จะมีนะครับในภาพนะครับนี่คือสภาพสีเดิมๆนะครับถ้าเราเอาแว็กหรือเอาเคลือบแก้วหรือเอาเคลือบเซรามิกไปลงแล้วเงาไหมผมก็บอกแล้วว่ามันเงาครับ แต่มันยัง ไม่สุดมันยังมีสิ่งที่ทำให้มันดีกว่านี้นะฮะทำให้มันเยี่ยมกว่านี้นะครับเราก็สามารถทำได้แล้วก็ให้ความรู้ลูกค้าได้ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ปรับไม่ได้ปรับเยอะแยะอะไรมากมายนะครับก็ไม่ได้สูญเสีย ตัวชั้นแลกเกอร์ไปเยอะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ถึงขั้นแบบ heavy hardcore เยอะแยะนะครับก็คือขัดปรับ ให้มันสวยให้มันสะท้อนภาพดีขึ้นนะครับงานมันก็จะออกมาสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบมากขึ้น นะครับ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพจ 9 Go Autobike Car Detailing Center นะครับหรือจะเป็น Facebook ส่วนตัวผมนะครับ All Art 9 Go Car Detailing นะครับมีพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น ผู้ให้บริการ car care เอ่ยนะครับหรือจะเป็นลูกค้านะครับหรือจะเป็นผู้สนใจนะครับในความงามของรถเนี่ยก็สามารถสอบถาม inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวนะครับไปทำงานให้ลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามี คอนเทนต์ดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำมาให้พี่ๆน้องๆเนี่ยได้รับทราบรับรู้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ